สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามท่านนะครับ อยู่กับผมช่องโชครังสรรค์อีกเช่นเคยนะครับผม ครับ เช้านี้ก็เปิดกันอยู่ เขาชัยราชนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 3:40แล้วครับ อันนี้ ต่อเนื่องจาก ที่ผมไปลงกระเบื้องที่หน้างานมานะ ลงกระเบื้องที่หน้างานมา แล้วก็วันถัดมาผมมาขึ้นไม้ที่ตรังนะครับ ก็วันนั้นเราลงของเสร็จประมาณทุ่มกว่าๆ 2 ทุ่มแหละ ออกจากหน้างาน2 ทุ่มนะครับ แล้วผมก็ตีรถมาขึ้นไม้ มารอขึ้นไม้ที่ตรัง เมื่อวานก็ขึ้นที่ตรัง2ที่นะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปตั้งแต่แรกเพราะว่า มันขึ้น2ที่แล้วมัน เหนื่อยครับทุกคน <laughs> คลุมผ้า2รอบนะครับ แล้วเราวางของมาแบบ คำนวณผิดนะครับ ผมนึกว่ามันเป็นไม้ยาวหมดไง ก็เลยวางชิดหน้าไปหน่อย ที่ไหนได้มาแล้วมัน เป็นไม้สั้นด้วยอะไรด้วย แล้วเราขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วเราจะให้ที่ที่ ขึ้นมาจากที่แรกครึ่งหนึ่ง พอจะให้ที่ที่2ย้ายเนี่ย เราก็ เกรงใจเขาครับทุกคน ก็เลยไม่ได้ย้ายเลย ก็เลยมาอย่างนี้เลย หนักหน้ามากครับ เที่ยวนี้หนักหน้ามาก ขับรถไม่หลอยเลย นะครับ ขับไม่ดีเลยแหละ เที่ยวนี้ ตี 3:40นะครับ เดี๋ยวผมเดินทางต่อแล้ว ก็เราไม่ได้เริ่มถ่ายตั้งแต่แรกเหนื่อยด้วยนะครับ ลงของลงกระเบื้องก็ เหนื่อยสุดๆ แล้วก็มา ขึ้น ไม้อีกคลุมผ้ายิ่ง โอ้โห เสื้อเปียกไป2ตัวนะครับ เหนื่อยมาก คือถ้าเป็นไปได้ก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากรับไม้อบหรอกครับ เพราะว่ามัน ฝนมันตกนะครับ ตกถี่เหลือเกินฝนช่วงนี้ วิ่งกลางคืน กระจกเป็นฝ้านะ กระจกรถผม ฝ้าขึ้นเต็มเลย ปลายทางของเราคือ แสมดำนะครับ ซอยพระราม2 92นะครับ ก็ คุยกับ แจ้งเจ้าของงานไว้แล้วแหละว่าน่าจะถึงเที่ยงหรือบ่ายนะครับ เพราะเช้าผม คงไม่ถึงหรอก เพราะ อาการไม่ค่อยดีทุกคน เหนื่อยแล้วก็เหมือนจะไข้นะครับ แม่บ้านนะไข้แล้วแหละ แม่บ้านนะ ทั้งไอทั้งไอ้นี่แหละ เป็น น้ำมูกไหลแล้ว ไข้แล้วนะครับ ส่วนผมยังแข็งอยู่ แต่อาการรู้เลยว่าถ้าไม่กินยาดักไว้เนี่ย ไข้แน่นอน นะครับ ก็เลยกินยา ขึ้นงานเสร็จบ่าย 2เนาะวิ่งมาถึงสุราษฎร์ก็ เกือบ6 โมงนะครับทุกคน ตีว่า6 โมงแหละอาบน้ำอาบท่ากว่าจะได้ออกก็เกือบทุ่มแล้ว ก็กินยากินอะไร ขับมาถึงทุ่งตะโกผมหลับแล้วนะ ไม่ไหว นะครับมาถึงทุ่งตะโกยังไม่ทันได้ถึง3 ทุ่มเลยผมหลับแล้ว ตื่นมาตอนตี 1นะครับ ไม่ไหวก็ต้องไหวครับทุกคนคือ ต้องรีบครับผม ต้องรีบกลับจริงๆเที่ยวนี้ ต้องรีบกลับไปเอางานไดอาตี้มาอีกเที่ยวหนึ่ง เพื่อที่ว่าจะให้เงินมันออกสิ้นเดือนมาพร้อมกัน จะได้พอจ่ายค่างวด2 งวดนะครับ เพราะว่าเราค้างค่างวดอยู่1 งวดนะเขาบอกกันตรงๆนะครับว่า ผม ทั้ง จ่ายค่ายางค่าอะไร ช่วงที่ยางระเบิดเที่ยวนั้น2 เส้น3 เส้นติดนะครับ ก็เลยกัดฟันไปเอายางใหม่ นะครับ ยางผมก็ใช้ระบบผ่อนนะใช้การผ่อน นะของเก่ามันยังผ่อนไม่หมดไงผมต้องปิดของเก่าก่อนแล้วก็เอาถึงจะเอาของใหม่ได้ไงก็เหมือน เราซื้อยางไอ้นี่เลยแหละทุกคน นั่นแหละมัน แล้วก็ธุระทางบ้านด้วยนะครับช่วงแม่ไม่สบายนะครับก็ทุกอย่างมันใช้เงินหมดนะครับ ก็เลยทำให้เงินค่างวดผมไม่พอก็เลยขอค้างเขาไว้ก่อน ให้มาจ่าย สิ้นเดือนนี้2 งวดทีเดียวนะครับผมก็เลยต้องเหนื่อยเป็น2 เท่า นะครับ พยายามแบบ เร่ง ให้ทันสิ้นเดือนนะครับ เที่ยวนี้ถ้าไม่มีงานกลับผมก็จะตีเปล่ากลับนะ แต่ก็ขอบคุณนายหัวเอกนะครับนายหัวเอกก็บ้านเขาอยู่ตรังแหละเขาก็มี12 ล้อมีอะไรเป็น FC เราอยู่นะครับ FC ติดตามเราทางแอปดำนะครับ ก็ แกเคย เรียกใช้ผมเที่ยวแรกก็คือเที่ยว ขึ้นไม้มาจากสุราษฎร์เอาไปลงปทุมอ่ะที่น็อตล้อหน้าผมขาดแล้วผมทำนอกสถานที่อยู่เขาชัยราชอ่ะ นั่นน่ะเที่ยวแรกที่แก ให้งานผมนะครับแล้วแกก็ให้ผมมาเรื่อยๆนะ ให้งานผมวิ่งมาเรื่อยๆแหละ ก็เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับ ก็อย่างที่บอกเลยหลังจากที่ผมรู้ว่าเจ๊เอางานให้รถคันอื่นไปแล้วผมก็ ต้องดิ้นครับเพราะว่ามันผิดแผนเรา ต้องดิ้นหา ทางไหนได้ก็เอาทางนั้นครับ บังเอิญว่าในหัวเอกเขา หาให้ได้นะครับก็เลยได้มา เหลือไม่เหลือยังไงอะไรยังไงเหลือน้อยยังไงผมก็ต้องเอามาก่อนนะครับ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าของงานนะเหลือไม่เหลือคืออยู่ที่เราครับ เราตีไปขึ้นไกลเราอะไรเงี้ยมันอยู่ที่เราตัดสินใจเขาก็ไม่ได้บังคับเรา แต่ผม ผมยอมรับเลยเที่ยวนี้เหลือแค่ค่าน้ำมันผมก็เอานะ ผมบอกตรงๆเลยว่าเที่ยวเนี้ย เพราะว่าผมตั้งธงไว้แล้วถ้าตีเปล่ากลับ ถ้าไม่มีงานผมก็จะตีเปล่ากลับนะครับ เพราะผมรีบจริงๆ เดี๋ยวมันจะไม่ทันสิ้นเดือนนะครับ เดี๋ยวแกล้งแม่บ้านก่อน หลับอยู่ <laughs> คนไม่ใช่ดีให้ตายก็แค่นั้น ฝืนรักกันมีแต่พังทั้งสองฝ่าย ก็เขานั้นมีดีกว่าฉันเข้าใจได้ ปล่อยเธอไปไม่เป็นไรไม่ถึงตาย ปล่อยเธอไปไม่เป็นไร ไม่ถึงตาย ตอนนี้ถึงแยกกุยบุรีแล้วนะครับ 6:30พอดีครับ ผมน่าจะถึงประมาณ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ไม่เกินเที่ยงน่าจะถึงนะครับ แต่ก็นั่นแหละบ่ายนั่นแหละ <laughs> บ่ายโมงนะครับ ดูลักษณะแล้วทางน่าจะแคบน่าดูเลยทุกคน โอ้ รถคันนี้หัวสูงดีจังเลย สวย แต่งไม่ต้องเยอะนะ แค่นี้ก็ดูดีแล้วนะ สวยดีอะ ใส่กระบองชายล่างด้วย แจ่มเลย ขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับ พอดีเห็นทรงมันสวยดี ผมชอบนะ UD ตัวใหม่ ตัวเก่าก็สวยนะครับ ถ้าแต่งแบบ เอาแบบ คลีนๆ น่ะ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะนะครับ แต่งเลสเป็นบางชิ้นน่ะ มันจะดูแบบ มันดูขึ้นนะ ดูสวยดี มีตังก็อยากจะซื้อ UD นี่แหละ ถ้ามีตังนะ มีตังแบบ ถ้าจะเล่นรถใหม่นะ อยากซื้อ อยากลองเล่น UD นะครับ แต่ถ้ามีงบอยู่ว่างระหว่าง 4-5 แสนเนี่ยผมว่า จัดล็อกกี้ลากหางสามคานก็พอแล้ว <laughs> มันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ไม่รู้จะ มีวันไหน ตราบใดที่ยังหายใจอยู่นอนหลับกินข้าวอิ่มก็ฝันไปเรื่อยแหละครับทุกคน <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> มาจอดเล่นกับนวัดนะครับพอดีนวัดมาซื้อหลอดไฟนู่นรถแก แกมาซื้อไฟหน้า เมื่อกี้แกล้งยืมตังค์ 5,000 จะควักตังค์ให้ละ <laughs> แกล้งหน่อยไม่ได้นะเนี่ยให้จริงนะ ตัวเองก็ไม่ได้มีอะไรนะแต่ว่า พวกเดือดร้อนก็ให้อ่ะ ไปแล้วนะ <laughs> แข้งขาก็ไม่ค่อยจะดีแล้วเดินกระเพกกระเพก แกล้งยืมตังค์ 5,000 เอาไหมเอาไหมเราหรือจะเอาให้เราเอาให้ได้เลย <laughs> ก็เราก็ น้ำมันเราก็ถึงอยู่นะครับพูดถึงว่าผมก็ไม่ได้ไอ้นี่หรอก จริงๆเจ้าของงานเขาก็บอกให้ผมไปเติมเครดิตเขาอยู่ เครดิตผมเองก็มีนะครับที่ผมใช้อยู่ก็มี แต่ในหัวเอกก็ให้ไปเติมของเขาก็มี นะครับแล้วก็หักในค่าบรรทุกก็ได้แต่ผมเติมมาแล้วนะครับ ถ้าผมมีเงินสดผมก็จะเติมเงินสด ไว้นะครับเติมไว้ถ้าผมไม่มีผมก็จะใช้เครดิตนะครับ จริงๆไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่หรอกเครดิตคือ บางทีอ่ะเงินไม้เงินอะไรเราไม่รู้ไงบางไม้บางเจ้าเงินมันได้ช้าแล้วเราแบบ จ่ายเขาช้าเราก็เกรงใจครับ ก็เลย ไม่ถ้าไม่จำเป็นจริงผมก็ไม่ค่อยเติมหรอกเครดิตอ่ะ ก็จะเติมมีเงินสดก็เติมเงินสดเลยนะครับ ไปครับอีกประมาณน่าจะประมาณ100ปลายๆแหละมั้ง100ปลายๆหรือ200นี่แหละประมาณนี้แหละ ก็ถึงแล้วนวัดเขาไปป่าพยอมกับพัทลุงนะครับดีนะเขาแกวิ่ง ช่วงนั้นนะแกได้หน่วยงานทุกเที่ยวเหมือนกันนะ มีแต่แกนะได้หน่วยงานตลอดเลย เห็นแกได้หน่วยงานตลอดแต่หลังๆมาก็ดีขึ้นนะแกไม่ค่อยมีหน่วยงานแล้ว โอ้ ต้นไม้ลงภูเก็ตแน่เลยเนี่ย ไปแล้ว โหต้นเบลอเลย ต้นใน พูนซับ มาแวะกินข้าวนะครับ อยู่บายพาสชะอำ หิวมากเลยเมื่อคืนไม่ได้กินข้าว พากันกินยาแล้วหลับ แม่บ้านก็กินยาแล้วหลับ ทำงานหนักจนร่างกาย แย่นะครับ
ข้าวอะไรถูกจังวะ
ฮะ
สามจานสองอย่างสองจานหนึ่งอย่างหนึ่งจานเป็นสามจาน กาแฟแก้วหนึ่งเอ็มร้อยขวดหนึ่ง142เราไปกินอยู่สุราษฎร์เอ้ย นครไอ้ทุ่งสงสองจานสองอย่าง170
กับข้าวแกอร่อยดีนะร้านนี้ ผักน้ำพริกมีผักทอดด้วยนะครับผักทอดน้ำพริกมี4อย่าง5อย่างเลย ฟรีนะครับ ก็ ผมมาผ่านมาไม่รู้กี่รอบแล้วเพิ่งมากินรอบแรกเพราะส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยจอดแบบไอ้นี่ไง ผมจะไปจอดร้านตรงนู้นนะครับมันจะพอดีตรงที่ผมแบบจอดพักพอดีไง แต่วันนี้ผมจอดก่อนเพราะว่าอยากลองดู ว่า อร่อยไหม <laughs> ให้แม่บ้านลงไปจ่ายไหม <coughs> ที่แม่บ้านบอกว่าถูกอ่ะ ผมว่าแกคิดตังค์ไม่ถูกแกคิดตังค์ไม่ครบ ข้าว3จานเนี่ยผมอ่านดูแล้วมันราด2อย่าง จานละ50ข้าว2จานน่ะก็100แล้ว แล้วมีอีกจานหนึ่งที่ราด1อย่างนะครับ ก็40บาทก็เป็น140แล้ว แล้วกาแฟแม่บ้านแล้วก็M100ผม มันก็น่าจะเป็นประมาณ170 180บาท ประมาณนี้ แต่เมื่อกี้เขาน่าจะคิดผิดนะครับก็เลยให้แม่บ้านไปจ่ายใหม่ สงสารเขานะครับ แม่นบ่
แล้วเอ้ยไม่ถูกแกคิดแค่สองจาน แต่ก็ยังถูกกว่านู่นอยู่ดีแหละนู่นสองจาน170อันนี้ตั้งสามสี่อย่าง190ผักก็ไม่อ่าน
ผักไม่อั้นน้ำพริกไม่อั้นนะครับกินโอ้โห อิ่มเลยอ่ะจุกแบบ เป้งๆเลยแหละ40 บาท50 บาทก็กว่าจะได้นะครับ เรายังอยากได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะ ไปจ่ายเขา ไป <coughs> เมื่อกี้นั่งกินข้าวอยู่ลุง ผมไม่รู้จักชื่อแกนะแต่ผมเห็นแกบ่อยเพราะว่าหลานแกเป็น FC เราอยู่ หลานชายแกนะ <coughs> เป็น12ล้อ Isuzu 240แรงอ่ะโอ้ใครเอามะม่วงมาทิ้งไว้นะ <laughs> ม่วงสุกเต็มเลย วันที่มาแกก็ขับตามตูดผมมานะ แกไปลงสิชนที่เดียว นะครับแกเอางานไดนาตี้ไปลงสิชนที่เดียว <coughs> ผมไปลง6ที่นะครับ สรุปขึ้นไม้มาก็มาเจอกันอยู่นี่เหมือนเดิม วันที่ไปก็เจอกันอยู่พระราม2แล้วแกก็มาจอดต่อตูดผม อยู่จุดพักรถฝั่งขาลงใต้ มาจอดพักรถด้วยกัน มาแวะเข้าห้องน้ำนะครับ ก่อนที่จะไป ลงของเหลือไม่ไกลครับ ประมาณ40โลถึงแล้ว ก็ อากาศมันครึ้มๆยังไงไม่รู้เหมือนฝนตกเลยทั้งข้างหน้าทุกคน ไม่รู้ว่าตกหรือเปล่า ก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าตกไหม <laughs> แต่มันครึ้มแบบเหมือนฝนเลยอ่ะ มาแวะปั๊ม เข้าห้องน้ำ พูดถึงเรื่องแวะปั๊ม เธอจำเที่ยวที่เราไปสะเดาได้ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสายเข้า เมื่อกี้เราได้แวะ ปั๊มน้ำมันแถวสะเดาไหม มันมีไอ ทีละวันทีละพันทีละวันขนส่งอะไรนะมาคอมเมนต์อีกแล้วว่า เราจอดอยู่ปั๊มที่สะเดา เขามาขอถ่ายรูปมันน่ะมาขอถ่ายรูปเรา แล้วเราไม่ให้ถ่ายเรารีบไปส่งของผมรีบแม่งยิงยิบหายเลยอย่างงี้อย่างงี้มาคอมเมนต์ว่าเรา จำได้ไหมผมคนแก่ๆอายุ55ปีแล้วนู่นนี่นั่นมา มีไหม
มีที่ไหนกันน่ะขี้ยังไม่ขี้ที่สาขาเลย
<laughs>
ที่ไหนแวะที่ไหน
ผมจะบอกให้นะผม แวะจอด พักรถครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนจะเข้าสะเดาอ่ะผมแวะที่หาดใหญ่ แล้วก็ไม่มีใครมาถ่ายรูปอะไรทั้งนั้น แม่บ้านแวะลงไปซื้อน้ำแข็ง
เราจอดข้างนอก
แค่นั้นจอดข้างนอกนะครับ ลงไปซื้อน้ำแข็ง แล้วผมก็ดิ่งไปที่สาขาสะเดา ก็ไปลงของนะครับ ลงของเสร็จแล้วก็ไปหน้างานสะเดานะครับ ผมไม่ได้จอดปั๊มไหนที่สะเดา แม้กระทั่งผมลงของเสร็จผมก็ไม่ได้จอดปั๊มไม่ได้แวะปั๊ม ผมขับออกมาเลย เม้น กรุณาพูดความจริงนะครับ อย่ามาปั่น อย่ามาสร้างความแตกแยก โตๆกันแล้ว ถ้าคุณบอกว่าคุณอายุ55เนี่ย ไม่น่าจะวุฒิภาวะไม่น่าจะใช่แบบนี้
แก่ขนาดนี้ไม่มีวุฒิภาวะมาด่าคนอื่นหมาอย่างโน้นหมาอย่างนี้
นะครับ แล้วคุณไปคอมเมนต์ผมเนี่ย ว่าผมครอบครัวผมหมาทั้งเพหมาทั้งนั้นอะไรเงี้ยว่าพ่อเฒ่าผมว่านู่นนี่นั่นสารพัด แต่คำที่คุณพิมพ์เม้นมามันที่มันเป็นคำ ที่มันกระทบ ที่มันเป็นหยาบมั่งหรือมันจะไปกระทบสิทธิ์คนอื่นอ่ะ คือระบบ YouTube อ่ะมันจะไม่แสดง แต่มันขึ้นเวลาผมกดเข้าไปดูเวลาคุณเม้นอะไรเนี่ยมันจะขึ้น นะครับ นั่นแหละ คุณอย่าเยอะนะ ผมบอกเลยว่าอย่าเยอะให้มันมาก ไม่บล็อก อุตส่าห์ไม่บล็อกนะครับ เอาไว้เป็นสีสันช่องไว้ตอบกับคอมเมนต์นะ แต่อย่าเม้นเรื่อยเปื่อยไปทั่วนะครับ อย่าเม้นเกินอะไรที่มันไม่ใช่ความจริงอ่ะนะ ชักจะเยอะเกินแล้วนะครับ ก็ถ้าอายุ55ไม่น่าจะปัญญาอ่อนขนาดนี้ แล้วมาเม้นผมไม่ชอบผมเนี่ย แต่เสือกบอกว่าจะมาถ่ายรูปกับผม ยังไงกันวะ ผมก็ไม่เข้าใจกับคุณนะว่าคุณขาดความอบอุ่นอะไรไหมนะ
ถ้าอายุ55จริงก็คงจะเป็นไอ้คนแก่ปัญญาอ่อน
นี่ ปกติไม่เคยว่าใครนะ ถ้าถูกแม่บ้านผมว่านี่มึงซวยมากเลยนะ จะบอกให้ <laughs> ถ้าอายุ55จริงนี่คือโคตรจะปัญญาอ่อนเลยนะครับ คือเขาอาจจะพิมพ์ผิดหรือเปล่า อายุ5ขวบอะไรแบบนี้หรือเปล่า พิมพ์เป็น55หรือเปล่า
ไม่ชอบแค่เลื่อนผ่านเนาะ
นะครับ มีแต่คุณคนเดียวนี่แหละ ไม่มีอะไรหรอกนะ บางทีมันก็อย่ามาปั่นนะครับ มันบางทีจะไม่ให้สนใจ มันก็ไม่ได้ เพราะผมกดเข้าไปดูแล้วที่เขาคอมเมนต์เนี่ย เขาว่าผมหลายอย่างเลยนะ ในคอมเมนต์เขาเนี่ย เขามาคอมเมนต์ผมประมาณ 13-14 คอมเมนต์นะครับ ว่าผมทุกคอมเมนต์นะ ผมก็พยายามอดทนนะ ก็จะไม่อะไรมากหรอก กลัวคนอื่นเขารำคาญนะครับ แต่ไม่พูดเลยมันก็ไม่ไหว เนาะ โตๆกันแล้วนะครับ ถ้า55จริงอะแก่แล้ว รุ่นพ่อผมอีกนะครับ ทำตัวให้เด็กเคารพนับถือดีกว่า หรือจริงๆแล้วอายุแค่ 13-14 หรือเปล่านะครับ อย่ามาแสดงวุฒิภาวะไร้สาระอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคเนาะ เข้ามาในซอยแล้วนะครับ
60
ข้ามสะพานอย่างสูงเลย น่ากลัวมาก
ค่ะ
โอ้แคบมากเลย โอ้ผมเคยมานะทุกคน มันจะมีโรงงานเป่าถุงพลาสติกอยู่เนี่ย ซ้ายมือเนี่ย ผมเคยมาส่งคนงานอยู่นะ
ไปดูดิเหลืออยู่ไหมยังทำงานอยู่ไหม
<laughs> ผมเคยมาส่งเนี่ย คนงานอยู่ตรงเนี้ย เขาจ้างรถผมมานะครับ ตอนนั้นน่ะ เขาจ้างแบบให้ผมย้ายของมาให้อ่ะ จะมีโรงเป่าพลาสติกอยู่ข้างหน้าเนี่ย ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า คนที่จ้างผมมานะ <laughs> แคบมากเลย เดี๋ยวผมค่อยๆขับไปที่โรงงานก่อนนะครับ ลงแล้วนะครับ ตักทีละสองทีละสองเลยนะครับ อีกไม่กี่ทีก็เสร็จแล้ว อากาศก็ ฝนเมื่อกี้ลงเม็ดมานิดนึงใจหายแวบเลย แต่ว่าเฮียเจ้าของโรงไม้บอกว่าไอ้เจ้าของ ไม้เขาบอกว่าไม่เป็นไร ลงเลยนะครับไม่เป็นไรว่างั้น ดูเหงื่อผมไหมไม่ใช่น้ำนะทุกคนนี่เหงื่อนะ มันร้อนอบอ้าวมากอะ โคตรร้อนเลย ตอนนี้ บ่ายโมง 13 นาที ก็อย่างที่บอกซอยนี้ผมเคยเข้ามานะเคยมาส่งคนเคยมาส่งของนะ เพิ่งนึกขึ้นได้พอมาเห็นแล้วอ๋อผมจำบริษัท ที่ขายถุงพลาสติกอ่ะจะมีบริษัทขายถุงพลาสติกนั่นนะผมจำได้เพราะผมเคยมาส่งคนงานนะครับ ไม่มีแดดแต่โคตรร้อนเลยดูเสื้อผมเปียกหมดอะทุกคน โอ้โห ก็เก็บรถเก็บอะไรเรียบร้อยนะครับตอนนี้ บ่ายโมง 33 นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดินทางกลับครับผม ตอนนี้เราอยู่พระราม2ซอย92เนาะ ไปครับจากนี้ไปกลับห้องก็ประมาณ110โล115โล ประมาณนั้น อันนี้รถเฮียเจ้าของโรงงานเหรอ มา เฮียเจ้าของโรงงานนะครับคันเมื่อกี้ ที่ผมเอาไม้ไปลงนี่แหละ ไม้นี่เขาเอามาทำ พวกโซฟานะครับเป็นโครงของโซฟา นะครับ ก็จะใช้เป็นพวกไม้อบแห้งอะไรเงี้ยครับ ก็เราเคยเอาไปส่งตามโรงงานที่ทำโซฟาหลายที่แล้วนะ 3-4 ที่แล้วนะครับที่เอาไปทำ เฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะครับ ที่ปทุมก็เคยไปเนาะ เสี่ยเอกงานเสี่ยเอกนี่แหละให้ผมไป ลงที่ปทุมก็ที่หนึ่ง ที่ อะไรอะ บางปูที่หนึ่ง แล้วก็ ที่นี่ แล้วก็ ปทุมมี2ที่ ที่เขาเคยให้ผมไปลง แกเคยให้งานผมหลายเที่ยวแล้วแหละนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ค่างานเขาก็ไม่ได้เอานะถ้าเป็นงานเขานะแต่ถ้าเป็นงานเพื่อนเขาที่ว่า ปล่อยออกมาเขาก็เอาค่างานให้เพื่อนเขาอีกทีหนึ่งอันนั้นก็ไม่ได้ว่ากันนะครับก็ เราก็ยินดีอยู่แล้วนะครับ ผมวิ่งงานคนอื่นผมยินดีจ่ายค่างานอยู่แล้วแหละ แต่คนอื่นวิ่งงานผมอะไม่เคยได้หรอก <laughs> เดี๋ยวจะไปทวงเอาอยู่ แม่บ้านบอกเดี๋ยวจะไปทวงเอาอยู่ ใครที่เคยวิ่ง <laughs> ไปครับผม จบคลิปเนาะเดี๋ยวผมไปแวะลงคิวนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากปิดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับไอธีรวันขนส่งนะครับ ก็ อย่าคุกคามให้มากนะครับ อย่าคุกคามให้มากเด้อฝากไว้ด้วยนะครับผม คุณกับผมไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวไม่มีอะไรโกรธเคืองกันนะครับ ผมไม่เคยไปทำอะไรให้คุณเดือดร้อนคุณเพราะฉะนั้นคุณก็อย่ามาคุกคามผมอย่ามาทำอะไรให้ผมเดือดร้อนนะครับ ฝากไว้นะครับผม อ่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมไปแล้วครับ วาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ